สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนางพามากินแกงขี้เหล็กใส่หนัง หนังเป็นถาดเลยพี่น้อง หนังหลายๆ แซ่บๆ ยำกรุบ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 เลย ขาดบ่ได้ ข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้อง โอ้ย หนังแหมพี่น้องเอ้ย สะออนเนาะ ลืมช้อน มาเด้อ มันแซ่บนำยายนาง แกงขี้เหล็กพี่น้อง ปีนเอาอยู่ต้นหน้าบ้านเนี่ย ขนาดเลย แกงใส่ผักขี้เหล็ก ใส่ผักอีตู่นี่ล่ะพี่น้อง ผักขา ใส่ผักขา มาเด้อพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ กินนำยายนางเด้อ แซ่บคัก ลูกโดดเข้าไป กินฮ้อนๆ พี่น้อง มันแซ่บ ซดน้ำโกกๆ มันฮ้อนเนาะ หอมผักอีตู่ ทางใดยังหนาวอยู่พี่น้อง นึบนับนึบนับดีดี พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็หนาวอยู่พี่น้อง สุพรรณยังหนาวอยู่ ลูกน้องมาแล้ว เฮินหุ่งมาแล้ว กินแล้วนอนดีดีเด้อพี่น้อง ขี้เหล็กเนี่ย สังเกตเบิ่งได้ หลับดี หลับลึก <laughs> ใส่ทั้งมือทั้งช้อนไปโลด แซ่บแซ่บพี่น้อง ยายนางไปปีนต้นขี้เหล็ก เกือบตก ลื่นกระได เกือบหล่น ลงทั้งคนทั้งกระได เฮ็ดจั่งใดซั่นดอก โอ้ย แซ่บนัวคักพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กใส่หนังหลายๆ เป็นถาดเลย ลืมปิดกล่องข้าว แห้งๆ ไวอยู่ แซ่บแซ่บนัวๆ พี่น้องเอ้ย ปลาแดกก็นัว เพราะปลาแดก ขี้เหล็กก็ขมอำลำ ใส่หนังหลายๆ เป็นถาดเลย ยายนางชอบใส่หนังหลายๆ กินยำดี ยำนับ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 ในปากโลด แซ่บปานหยัง กินบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจยายนางแหน่เด้อค่ะ